สวัสดีครับ พบกันนะจากช่อง wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บูธของ Mercedes-Benz นั่นเองครับ และผมต้องแบบมาถ่ายเช้ามากๆ เพราะว่าคันข้างหลังของเราครับ ได้รับกระแสที่ค่อนข้างล้นหลามมากๆครับ มาจัดแสดงครั้งนี้เนี่ยสำหรับ The New CLA 250 Plus นะครับ คือวันแรกเนี่ยคนแบบมาลุมมาแบบมาถ่ายมาสัมผัสคันจริงนะครับผม แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูรายละเอียดกันสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำ full review ไปแล้วนะ ค่อนข้างแบบละเอียดอยู่พอสมควร แล้วก็เราจะพามาดูครับว่าในงาน Motor Expo 2025 ครั้งนี้เนี่ย Mercedes-Benz มีแคมเปญอะไรพิเศษบ้างนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่า Offer 333 ของเขาเนี่ยน่าสนใจไม่น้อย ไปรับชมกันได้เลย สำหรับ The New CLA 250 Plus Electric คันนี้นะครับ ที่เขาจัดเต็มทั้งเรื่องสเปค ทั้งเรื่อง ความเทคโนโลยีของเขานะครับ คือใครจะไปคิดว่า พอเปิดน้องเล็กมาเนี่ย Mercedes ใส่ 800 โวลต์มาเลยก็ว่าได้นะครับ กับแบตเตอรี่สูงสุดของเขาเนี่ยคือ 85 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ที่สามารถวิ่งไกลได้สูงสุดคือ 792 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งนั่นเองครับ แล้วก็คันนี้ใส่เทคโนโลยีใส่พวกฟังก์ชันลูกเล่นนู่นนี่มา โอ้โห เต็มไปหมด ยิ่ง Sound Experience ของเขานะครับลำโพงข้างนอก 2 ตัวข้างใน 7 ตัวคือให้เสียงดีแน่นอน แล้วก็คันนี้เนี่ยมาพร้อมเกี่ยวกับพวกเรื่องระบบช่วยขับขี่ครับ ในถ้าสมมุติว่า S-Class เนี่ยมีอะไรคันนี้ก็ให้มาเช่นเดียวกัน ทั้งระบบช่วยขับขี่ครับ ระบบวิ่งตามเส้นเลน รวมทั้งระบบ ช่วยเหลือในกรณีที่ผู้ขับขี่นั้นหมดสติ แต่ต้องขอบอกว่าเรื่องราคาแล้วก็การจำหน่ายอย่างเป็นทางการเนี่ยอาจจะรอภายในปีหน้านะครับ เพราะว่าปีนี้เขาเอามาโชว์ก่อน แล้วก็มาให้ยนโฉมรอ feedback ดูว่า ลูกค้าเนี่ยสนใจถึงขนาดไหน ผมบอกเลยว่าคันจริงสวยกว่าในรูปเยอะมากๆ ความสดใหม่ร้อนแรงสีแดงสวยสดงดงามอย่างนี้นะครับ ส่งต่อผ่านมายังรุ่นพี่อย่าง Mercedes AMG ทางด้านหลังนี้นั่นเองครับ ผมบอกได้ว่ารุ่นที่เขานำมาจัดแสดงนะครับ เป็นตัวแรง เป็นตัว feeling การขับรูปทรงสิ่งต่างๆที่ตัวรถมีมาให้เนี่ยคือจัดเต็มมากๆ อย่างเนี่ยเราเพิ่งขับมาล่าสุดที่ภูเก็ตนะครับ อย่าง Mercedes AMG SL 43 นะครับโห feeling การขับ การส่งต่อ การทำสิ่งต่างๆ ให้ตัวรถรับรู้ สำหรับ driver เนี่ยทำได้ดีมากๆ อีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็น Mercedes AMG GL ถัดมาครับก็จะเป็น Mercedes AMG CLE 53 ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าบั้นท้ายรูปทรง สิ่งที่ตัวรถมีมาให้เนี่ย มันสุด กับรถรุ่นใหม่ที่เขาได้ ใช้ line-up แล้วก็ใช้รหัสตัวถังใหม่แบบนี้ ที่ขาดไม่ได้แล้วก็เป็นความสดใหม่รูปลักษณ์หน้าตา แล้วก็รหัสอย่าง Mercedes AMG CLE 53 นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นบั้นท้ายทางด้านหน้าหรือว่าด้านข้างตัวรถเนี่ยเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งเลยที่ใครหลายคนนะครับชมเลยว่าเป็นรถที่ออกแบบมาได้สวยแล้วก็ลงตัวมากๆ นี่คันนี้คือผมชอบมากๆเลยนะครับรถยนต์สายครอบครัวที่ขาดไม่ได้เลยอย่าง Mercedes AMG GLE 53 นั่นเองครับ เป็นรถที่ผมบอกได้เลยว่าสามารถลุยไปได้ทุกที่ครับ มีความแรงมีความ comfort แล้วก็โอ้โหดุดันไม่น้อย และที่ขาดไม่ได้ครับ พลังงานอีกหนึ่งทางเลือกอย่าง EQS นั่นเองครับ ตัวนี้เป็นรหัส 53 นะครับ ผมต้องบอกได้เลยว่า เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นสีแดงแบบนี้นะ แล้วมันตัดแบบโทนดำรายละเอียดของตัวรถตามสไตล์ Mercedes AMG ได้สวยและลงตัวแบบนี้นั่นเองครับ และรถที่เป็นขวัญใจคนไทยมาอย่างยาวนานนะครับ อย่าง GLA 200 Night Edition นั่นเองครับ มีการเสริมลุคแต่งตัวให้แบบให้ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ กับดีไซน์ AMG Line และ Night Package รอบคัน พร้อมใช้สีตัวถังแบบ Manufacturer Alpine Grey Solid นั่นเองครับ ราคา 2,580,000 บาท อีกหนึ่งรุ่นที่เป็นตำนานถ่ายทอดมาจนถึงยุคปัจจุบันอย่าง G-Class G450D Edition Stronger นั่นเองครับ เป็นโมเดลพิเศษที่พัฒนาขึ้นมีแรงบันดาลใจจาก W460 ในยุค 80 นั่นเองครับนำเข้ามาจำหน่ายประเทศไทยจำนวน 3 คันจาก 460 คัน ทั่วโลก ราคาวางจำหน่าย 14,180,000 บาท และแคมเปญพิเศษของทางบูธ Mercedes-Benz นะครับ กับ The 333 Offer นั่นเองครับ ที่เขาใช้การล้อโดยการกลับตัวอักษรของรหัส หรือตัวอักษร E นั่นเองครับ มาเป็นเลข 3 เราพามาดูdetail คร่าวๆนะครับสำหรับ E 3 5 0 E ว่าเป็นอย่างไรเนาะต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยได้อะไรหลาย ๆ อย่างมาค่อนข้างครบแล้วก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศาครับ ระบบช่วยขับขี่นะฮะแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างดูหรูแล้วก็ดูพรีเมียมแบบนี้นั่นเองครับ ภายในนี่ อันดับแรกเลยนะที่เราเห็นชัดเลยก็คือเพื่อนๆจะได้นี่ seamless door handle แบบนี้นะครับนี่แบบนี้เลยนะ แล้วก็detail ภายในเนี่ยคือ หน้าจอ Hyper Screen สวยๆ แบบนี้เลย แล้วก็ พวก ตัวเบาะการนั่งการซับเนี่ยคือทำมาได้ดีแน่นอน ถัดมาอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะสำหรับสายพ่อบ้านนะครับ อย่าง GLC 350e คันนี้ก็สามารถขนสัมภาระได้สามารถ ลุยในที่ต่างๆได้นะครับ พร้อม support comfort แล้วก็ไปได้ทุกที่จริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็คันนี้range ระยะทางต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยเท่าที่ผมลองนะ คือได้ Electric เนี่ยก็ประมาณ 100 บวกแน่นอนนะครับ แล้วก็ เขามีความแฝงซิ่งซิ่งไว้อยู่นิดนึงนะตรงนี้ครับ ให้ดูภายใน นี่เพื่อนๆดูสีเบาะ two-tone ของเขาดำตัดแดงคืออย่างสวยนะครับ พวก ช่องชาร์จแบตหรือตัวพัดลมเป่าช่องแอร์อะไรเงี้ยคือมีให้ครบแล้วนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูเลยก็คือตรงนี้ครับ นี่ เพื่อนๆเห็นจอไหมจอเนี่ยจะเป็นแบบแนวตั้งครับในการ support สำหรับผู้ขับขี่เวลาเรามองเพื่อนๆจะเห็นองศาไหมมันเอียงไปทางนี้นะครับทำให้driver เนี่ยสามารถ control หรือว่าสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกมากอีกรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้ กับแคมเปญพิเศษ 3 รุ่นหลักของรหัส E นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz E 350e Mercedes-Benz GLC 350e และ Mercedes-Benz C 350e นั่นเองครับต่อที่ 1 ผ่อนค่างวดสบายๆ 33,000 บาท ต่อที่ 2 ฟรี 3 ปีโปรแกรมบำรุงรักษา MBSP Easy Care ครอบคลุมนานถึง 3 ปีเต็ม ต่อที่ 3 ส่วนลด on top 3%ส่วนลดพิเศษ 3%ของราคารถยนต์ เพื่อใช้เป็นส่วนลดสำหรับชำระเงินครั้งแรก พิเศษรับของสมนาคุณ Exclusive สำหรับลูกค้าที่จองในงาน กล้อง Mercedes-Benz Drive Record 360 องศามูลค่า 16,500 บาท และแก้ว Tumbler ลาย Limited Edition ออกแบบโดย 3 ศิลปินชื่อดัง สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือโปรโมชั่นพิเศษได้ที่บูธ A20 Impact Challenger Hall 1 เมืองทองธานี ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2568 หรือช่องทางออนไลน์ www.mercedes-benz.co.th